และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือชีวิตของประธานเหมียวในปกติทุกๆวัน แต่ละวันก็ตื่นสายได้มานั่งจิบกาแฟซื้อขายหุ้น เบื่อก็ไปเที่ยวนั่งเทรดหุ้นริมทะเล ว่างๆก็บินไปดูบอลที่อังกฤษถ่ายรูปคู่กับแจ็คกริลิชแล้วก็กลับมาเทรดหุ้นทำงานไปเที่ยวไปลงทุนไป ไม่ต้องคิดอะไรเลย ทุกอย่างที่ผมมีในวันนี้ ก็เพราะโอกาสที่ผมคว้ามันไว้ แม่ ชีวิตคนรวยแบบผมเนี่ยมันช่างน่าอิจฉาจริงๆ และคุณเองก็เป็นได้นะ เพียงแค่คุณ ใจเย็น ใจเย็นก่อนทุกคน คือทุกคนจะมั่นใจได้ยังไงว่าไอสิ่งที่ผมมาโชว์เมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมด มันจะเป็นแค่รูปตัดต่อกำไรก็Photoshop เอา แล้วก็แคปมาโชว์หน้าเพจไอ้ส่วนที่มันขาดทุนก็เก็บเอาไว้ ไม่ถ่ายลงโซเชียล เพราะเรามักจะเห็นภาพของการลงทุน มันต้องมาควบคู่กับความร่ำรวยอยู่เสมอ จนหลายครั้งมันทำให้เราเกิดความเข้าใจผิด ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเงินการลงทุนเป็นเรื่องของคนรวย คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น ไปจนเรื่องที่ถ้าจะอยากลงทุน อยากรวยต้องทุ่มสุดตัว all in มันเข้าไปเลย หรือการลงทุนทำให้เรารวยเร็วได้อย่างแน่นอน แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันเป็นยังไงกัน ลองดูให้จบคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงมันในคลิปนี้กันครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อนๆเคยได้ยินทฤษฎีแห่งคนโง่เขลาที่โชคดีไหมครับ ที่เรียกกันว่า Fool by a randomness คืออธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติเราเลือกคนมา 1,000 คนนะครับ ชวนเขามาเล่นหุ้นสอนเขาลงทุนอะไรเลยก็ตาม แล้วให้เงินเขาไป 10,000 บาท เวลาผ่านไปครับผ่านไปสักปี 2 ปี 3 ปีแล้วกัน มันจะมีความเป็นไปได้ที่คนสักหนึ่งคน หรือหลายคนในนั้น จะสามารถเปลี่ยนเงินหมื่นให้กลายเป็นเงินล้านได้ และถ้าเราไปชวนคนกลุ่มใหม่มาอีก 1,000 คนเหมือนกัน ให้เงินไปเหมือนเดิม สอนลงทุนเหมือนเดิม มันก็จะเกิดปรากฏการณ์คล้ายๆกัน คือส่วนใหญ่จะมีเงินเท่าเดิม บ้างก็กำไรนิดๆหน่อยๆ หรือบางคนก็ขาดทุนจนหมด แต่ก็จะมีคนส่วนน้อยครับ 1 คนหรือ 10 คนที่ทำกำไรหลักล้าน ต่อให้ทำแบบนี้อีกหลายครั้ง มันก็จะมีคนที่บังเอิญโชคดีติดเข้ามาเสมอ ซึ่งเดี๋ยวใจเย็นก่อน ประธานเหมียวไม่ได้บอกว่าบรรดาคนที่รวยจากหุ้นเขาแค่โชคดีหรือเขาไม่ได้เก่งจริงๆนะ หรือไม่ได้บอกว่าเขาฟลุกกันหมด เพราะว่าคนที่กำไรหลักล้านนั้น ก็จะประกอบไปด้วยคน 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือคนที่มีความสามารถโดดเด่น คนที่ต่อให้ทำอีก 10 ครั้ง ก็สามารถรวยได้ 8 ใน 10 ครั้งเลย แต่ครับแต่ในกลุ่มคนที่กำไรหลักล้าน ก็จะมีอีกส่วนที่ทำได้ เพราะเขาแค่บังเอิญเลือกหุ้นถูกตัว บังเอิญทุ่ม all in ไปได้ถูกจังหวะ หรือที่เขามีคำเรียกกันว่า beginner luck คือไม่ได้คิดอะไร บังเอิญซื้อ แล้วมันก็บังเอิญถูก โอกาสอาจจะเป็น1ในพันมันฟังดูน้อย แต่มันก็เกิดขึ้นได้ไง และนั่นแหละครับ ประธานเหมียวที่คุณเห็นตอนต้นคลิป ก็อาจจะเป็นคนในกลุ่มนี้ด้วย ที่เขาเรียกกันว่า ความสนใจแต่คนที่สำเร็จ สนใจแต่คนที่อยู่รอด หรือ survivorship bias อ่ะ เจอศัพท์ยากเขาให้แล้ว Survivorship bias มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเคสที่โด่งดังที่สุดในเรื่องนี้ก็คือเหตุการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่มีการเอาเครื่องบินรบที่รอดจากการโดนยิง แล้วกลับมาที่ฐานทัพอเมริกาได้มาศึกษาครับ แล้วก็พบว่าเครื่องบินส่วนใหญ่อะจะโดนยิงที่ลำตัว ที่ปีก แล้วก็ที่หางเป็นหลัก แสดงว่าแบบนี้น่ะข้าศึกน่ะมันชอบเล็งที่ปีกกับลำตัวงั้นเหรอ นี้เราก็ต้องเสริมเกราะเข้าไปเยอะๆนั้นสินะ ปรากฏว่าตอนแรกครับ กองทัพอเมริกาก็จะเสริมเกราะที่ปีกกับหาง เพราะคิดว่าโดนยิงมากที่สุด แต่มีนักวิจัยคนหนึ่งกลับแย้งขึ้นมาว่า ที่เราเห็นอ่ะมันคือเครื่องบินที่รอดมาได้นะ มันรอดมาได้เพราะมันโดนยิงที่ปีกกับหางยังไง จริง ๆ ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือเครื่องบินที่โดนยิงบริเวณห้องนักบิน และบริเวณเครื่องยนต์อ่ะ มันไม่รอดกลับมาให้เราบันทึกข้อมูล เราก็เลยไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วส่วนที่ต้องเสริมเกราะ คือส่วนนั้นต่างหากจนในที่สุดก็นำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินรบให้ทนทาน และเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของนักบินขึ้นมาได้จริง เพื่อนๆพอเข้าใจคอนเซปต์ของเรื่องนี้มากขึ้นไหมครับ หรือในที่นี้ก็คือ เราจะมีคนที่ใช้วิธี all in สุ่มเลือกหุ้นเหมือนกัน แต่คนที่ขาดทุนจนหมดตัว ไม่มีโอกาสมานั่งเล่า หรือมีชื่อเสียงโด่งดังร่ำรวยขึ้นมา ให้เราได้ฟังเรื่องของเขากัน ในขณะที่คนที่ร่ำรวยขึ้นมาบางส่วน ย้ำย้ำว่าบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ทุกคน ก็กลายมาเป็นคนสร้างภาพจำแห่งความร่ำรวย ภาพแห่งเงินทอง การลงทุน อย่างที่เรามักจะเห็นโฆษณา get rich fast แบบรวยเร็วมากๆเลย รวยแล้ว รวยอยู่รวยต่อ อะไรทำนองนั้นอ่ะ คนส่วนมากก็เลยเข้าใจไปอีกว่าเพียงแค่การลงทุนอย่างเดียว คือเส้นทางลัดสู่ความร่ำรวยสำหรับทุกคน ซึ่งมันก็ไม่จริงสักเท่าไหร่ คือต้องย้ำว่ามีคนทำได้จริง ๆ แต่เปอร์เซ็นต์มันอะน้อยมากๆ และสำหรับบางคนครับ การลงทุนมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวจากชีวิตเรา เพราะเราไม่ได้ว่างขนาดนั้น ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหรา ไม่ได้มีเงินเดือนเหลือพอจะมาแบบเอาเงินต่อเงินอะไรแบบนั้นได้ ทั้งที่จริงครับ ทุกคน การลงทุนอ่ะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แล้วจริง ๆ การลงทุนมันคืออะไร มันไม่ใช่การปั้นเงินเพิ่มมูลค่าพอร์ตการลงทุนอย่างรวดเร็วเพียงเท่านั้น แต่มันคือการค่อยๆ สร้างนิสัยสะสมเงินของเราเข้าไปทีละนิด ทีละนิด เปลี่ยนจากคนที่ได้เงินมา แล้วใช้เงินไปอย่างแบบไม่คิดอะไรเลย มาเป็นคนที่มานั่งดูว่า เอ๊ะเดือนหนึ่งเราเหลือเงินเท่าไหร่นะ ใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ตรงไหนพอแบ่งได้ไหม พอลดได้ไหม ตรงไหนเอามาเก็บเพิ่มได้ แล้วก็เก็บเงินส่วนนั้นครับออกมาสะสมเอาไว้ จากนั้นก็หาวิธีเปลี่ยนเงินส่วนนั้นแหละ จากเงินฝากเฉยๆที่จะเสื่อมมูลค่าลงเพราะว่าเงินเฟ้อใช่ไหมไปเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นที่ให้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการลงทุนในหุ้น แล้วก็กองทุนต่างๆ ที่คนเขานิยมกัน แล้วอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่การ get rich fast นะครับ เพราะว่าเราลองย้อนกลับไปดูสิ่งที่นักลงทุนเก่งๆ หรือนักลงทุนระดับโลกทำได้ในระยะยาวก็คือการสร้างผลตอบแทนในระดับตัวเลขประมาณ 20%ต่อปีเท่านั้น หมายความว่าต่อให้เราลงทุนเก่งมากมากๆเลยนะ แต่เราเพิ่งเริ่มอ่ะ มีเงินเก็บมา 100,000 บาทเงี้ย เราควรคาดหวังผลตอบแทนที่ไม่เกิน 20%ต่อปี แปลว่าเราลงทุนได้ 20,000 ตลอดทั้งปีนะครับจากเงิน 100,000 อ่ะ ก็คือเราเก่งมากแล้ว ปีหนึ่งได้ 20,000 เฉลี่ยเดือนหนึ่งครับได้ประมาณ 1,600 บาท เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่จะรวยอ่ะ ก็นั่นแหละครับ ที่ว่าการลงทุนไม่ได้ทำให้เรารวยเร็วแบบนั้น แต่เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าเราค่อยๆปล่อยให้พอร์ตการลงทุนอันนี้ของเราเติบโตขึ้น ด้วยอัตรา 20% ต่อปี ปีต่อไปครับอาจจะเปลี่ยนเป็น 120,000 บาท กลายเป็น 144,000 บาท และในอีก 10 ปีข้างหน้า มันก็กลายเป็น 600,000 กว่าบาท เอ๊ะ แต่มันก็ยังไม่รวยอยู่ดีใช่ปะแต่ทีนี้ครับ เราลองเพิ่มอีกปัจจัยหนึ่งเข้าไป ด้วยการเก็บเงินเพิ่มอีกเดือนละ 3,000 บาทต่อเดือน ทุกเดือนทุกเดือนเลย ปีละ 36,000 บาท ด้วยเงื่อนไขเดิมคือกำไรปีละ 20%แต่มีเงินที่เราทยอยเก็บสะสมเพิ่มเข้าไปนะ ผ่านไป 10 ปีครับ จากเงิน 600,000 กว่าบาท มันจะกลายเป็น 1,500,000 บาท เฮ้ย เริ่มดูรวยขึ้นแล้วใช่ไหม แล้ว 30 ปีครับ ความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น จะเปลี่ยนเงินต้น 100,000 บาทของเรา ให้กลายเป็นเงินเท่าไหร่ลองคิดดู 66 ล้านบาท ใช่ครับ จากเงินต้น 100,000 และการเก็บเดือนละ 3,000 บาททุกเดือน ตั้งแต่เริ่มทำงานไปจนเกษียณ ถึงจะไม่เรียกว่ารวยจนฟุ่มเฟือยได้มากๆ แต่ก็สามารถเกษียณได้อย่างสบายเลยใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยมีคำพูดที่ว่า การลงทุนน่ะคือการคาดหวังผลตอบแทนระยะยาว และให้เงินค่อยๆงอกเงยขึ้นไป ในความเป็นจริงก็คือ เราไม่ใช่นักลงทุนมืออาชีพ ไม่ใช่คนที่เล่นหุ้นเก่ง เราก็ควรคาดหวังผลตอบแทนที่ต่ำกว่านั้นอีกสักหน่อย และผลตอบแทนแค่ไหนถึงจะเหมาะสม เรามาลองดูหนึ่งในคำแนะนำจากนักลงทุนตำนาน อย่างคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วกัน ที่บอกว่าการลงทุนในดัชนีหุ้นสหรัฐอเมริกา หรือ S&P 500 คือการลงทุนที่ดีที่สุดในความคิดเขา เพราะมันคือการรวมบริษัทที่ใหญ่ 500 บริษัทของตลาดหุ้นอเมริกาไว้ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าบัฟเฟตต์เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในความสามารถในการแข่งขันของอเมริกาเอามากๆ และตลอด 30 ปีที่ผ่านมา S&P 500 ก็ให้ผลตอบแทนประมาณ 9.9% พูดง่ายๆว่า 10% ต่อปี เราตัดเรื่องภาษี ตัดเรื่องการบริหารจัดการอะไร ตัดอะไรออกไปก่อนนะ ถึงแม้ประธานเหมียวก็ไม่สามารถยืนยันนะครับว่ามันจะให้ผลตอบแทนดีแบบนี้ต่อไปในอนาคต แต่อย่างนึงที่มั่นใจก็คือ มันจะไม่มีทางเจ๊งจนเหลือศูนย์อย่างแน่นอน เพราะต่อให้มีสัก 1 หรือ 10 ใน 500 บริษัทเจ๊งไป ก็จะมีการเอาบริษัทใหม่ๆเข้ามาในดัชนีตัวนี้แทน แต่ก็นำมาสู่คำถามต่อไปที่ว่า แล้วเราจะซื้อมันตอนไหน เราถึงจะได้กำไรอ่ะ ใครๆก็อยากจะซื้อได้ราคาถูกที่สุด ต้นทุนต่ำที่สุดใช่ไหมล่ะ ผมเองก็ด้วย มันเป็นเหมือนกันทุกคนอ่ะ อยากขายจะได้แพงๆ ซื้อราคาถูกได้กำไรมากที่สุด แต่ในความเป็นจริงครับ เอาจริงๆเลยนะ เราอะไม่มีทางรู้หรอกว่าตลาดหุ้นมันจะขึ้นหรือลง พรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น และเราก็ไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาตอนไหน การ all in ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเสมอไป แต่สมมุติเราบังเอิญ all in ซื้อหุ้นไปเลยครับ 100,000 บาท แต่เดือนถัดมาตลาดหุ้น ตกหนักเงินหายไป 40% เหลือแค่ 60,000 บาทเงี้ยโห ช็อกเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราลองคิดว่าการลงทุนที่แท้จริงอ่ะคือการค่อยๆทยอยสะสมมูลค่าความมั่งคั่งของเรา เอาเงินที่เหลือในแต่ละเดือนของเรามาทยอยซื้อสินทรัพย์เก็บไว้ทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆ อย่างลงทุนซื้อหุ้นหรือกองทุนเราทำได้ด้วยการทยอยสะสมซื้อ โดยไม่สนว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง เขามีเทคนิคเรียกศัพท์นี้ว่า Dollar Cost Average หรือว่า DCA อย่างที่เคยนำเสนอไป ซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการที่แค่เราทยอยสะสมไปเรื่อยๆ เดือนละ 10-15% ของรายได้เราอะก็ทำให้เรามีเงินล้านได้ในระยะยาวอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้ แต่มันก็มีข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งของ DCA ก็อาจจะมีเพียงแค่การทุ่มเงิน all in อะมันจะได้ผลดีมากๆในตลาดขาขึ้น มีโอกาสได้กำไรมากกว่า สมมุติลองคิดภาพดูว่าหุ้นพุ่งไป 30% นะครับ คนที่ลงทุนไปเลยตุ้ม100,000อ่ะ ผลตอบแทน 30,000 มาแล้ว ง่ายๆใช่ปะส่วนคนที่ DCA อยู่ทยอยซื้อทีละไม้ทีละไม้ เงินมันก็พุ่งขึ้นไม่ทันคนที่ all in ทั้งตัวอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีอย่างนั้น และเราก็ไม่ได้ต้องการรวยเร็ว เราต้องการสะสมความมั่งคั่งในระยะยาว ซึ่งคนทำงานแบบเราทุกคนอ่ะ มักจะมีรายได้มาจากเงินเดือน หรือช่องทางอื่นๆเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว อันนี้คือข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของคนทำงานที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมนุษย์ออฟฟิศทุกคนเลยนะครับ นั่นคือเงินในอนาคตที่เราสามารถเอามาใช้สะสมความมั่งคั่ง มันเปรียบเสมือนกับ cash flow หรือว่าเป็นเงินกระแสเงินสดที่เราสามารถเอามาใช้ช้อนหุ้นตอนเกิดวิกฤตได้เสมอเลย เพราะยังไงเดือนหน้าก็มีโอกาสที่เงินจะเข้ามาอยู่แล้ว ซึ่งมาถึงจุดนี้พอเราเข้าใจกระบวนการลงทุนมากขึ้น มันก็ไม่ใช่เรื่องของการรวยเร็ว หรือไลฟ์สไตล์หรูหราฟุ่มเฟือยหรือเรื่องคนรวย แต่มนุษย์เงินเดือนคนทำงานออฟฟิศคนทำงานราชการ คนทำงานทั่วๆไปอ่ะสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ลงมือทำได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินเอาตัวเลขรายรับรายจ่ายมากางดูว่าอ่ะโอเคในแต่ละเดือนเราใช้เงินเท่านี้นะ เท่านี้นะ อย่าเก็บเพิ่มมีค่าใช้จ่ายตรงไหนตัดออกไปได้ไหมทำไม่ได้เลย จะทำยังไงจะหาเพิ่มมาทางไหนได้บ้าง ไปจนถึงอะไรเล็กๆน้อยๆที่หลายคนมองข้ามอย่างการวางแผนลดหย่อนภาษี ใช่ที่ถ้าแบบวางแผนและทำอย่างถูกต้องอ่ะก็สามารถลงทุนระยะยาว สะสมความมั่งคั่งแต่ตอนนี้ ไปจนถึงวันที่เราอายุมาก พร้อมกับจ่ายภาษีน้อยลงไปได้พร้อมๆกันด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็ทำได้เพราะในไทยเราเองก็มีกองทุนลดหย่อนภาษีประเภทอย่าง SSF แล้วก็ RMF ซึ่งก็มาเป็นทางเลือกของคนทำงานที่อยากจะลงทุน แล้วก็ประหยัดภาษีไปพร้อมๆกัน แต่สำหรับหลายคนเรื่องพวกนี้มันก็เข้าใจยากใช่ไหมเราเข้าใจดี เรื่องการวางแผนลดหย่อนภาษีเนี่ย แค่คิดว่าทำงานมาได้เท่าไหร่จ่ายภาษีเท่าไหร่หักลดหย่อนอะไรได้บ้างพอวางแผนเสร็จก็ต้องมานั่งดูอีกว่าจะซื้อกองทุนลดหย่อนตัวไหนดี เลือกได้แล้วก็ต้องนั่งไล่อ่านหนังสือชี้ชวนแต่ละตัว แล้วก็ซื้อตัวไหน ซื้อตัวนี้ตัวนั้นดีโอ้ยหัวจะระเบิด คือจริงๆประธานเหมียวก็มีคลิปสรุปเรื่อง SSF แล้วก็ RMF ไปแล้วเผื่อใครสนใจสามารถตามไปกดดูกันได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจจริงๆอ่ะจะเล่าให้ฟัง วันก่อนเว้ย ผมไปคุยกับ InnovestX มา ไม่ใช่เรื่องงานอะไรหรอก จริงๆ เพราะว่าผมเท่เขาอยากจะรู้จัก แล้วเขากับผมก็คิดคล้ายกันอย่างหนึ่งครับ เรื่องของกองทุนลดหย่อนภาษีสำหรับคนทำงานใหม่ๆ คนทั่วไปอ่ะ มันค่อนข้างเข้าใจยากออกมากๆ นอกจากจะต้องคิดว่าซื้อเท่าไหร่แล้ว ต้องคิดว่า เอ๊ะจะไปซื้อกองทุนอะไร ลงทุนแบบไหนถึงจะเหมาะกับเรา เพราะว่าสมมติคนอายุ 30 40 50 ปีเนี่ย มันเหมาะกับกองทุนที่ต่างกันแล้วไง ถ้าคนดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะรู้เลยว่าอายุไม่เท่ากันก็ควรซื้อ SSF หรือว่า RMF ต่างกันอีก อันนี้ยังไม่นับรวมถึงแผนชีวิตในอนาคตแต่ละคนอีกนะ รวมไปถึงความเสี่ยงในการลงทุนที่แต่ละคนจะรับไหวไม่เท่ากันอีก อ่ะ ยกตัวอย่างเลย บางคนโอเคมากกับการที่กองทุนลบไป 20%แล้วมีโอกาสที่ 20 ปีข้างหน้ามันจะฟื้นกลับคืนมาเป็นบวกอีกครั้ง แต่บางคนอ่ะเขาไม่โอเคเลยกับการที่เห็นเงินเราติดลบอ่ะ เงินลงทุนเราหามาแทบตายแล้วมันติดลบไป มันก็ไม่โอเคใช่ปะเพราะงั้นเราก็ไม่สามารถแนะนำสิ่งเดียวกันให้กับทุกคนได้ เขาก็เลยขิงให้ผมฟังว่า ตอนนี้อ่ะเขาทำระบบขึ้นมาใหม่เว้ย ด้วยปัญหาที่ว่ามาเมื่อกี้นี่แหละ เพื่อนๆลองนึกภาพเหมือนตอนที่เราหัดกินกาแฟหรือว่าเข้าร้านกาแฟครั้งแรก แล้วเดินเข้าไปปุ๊บตกใจ เอ้ย บนป้ายเมนูมันมีอะไร เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย เพราะตอนเด็กๆอ่ะสั่งแต่ป้าที่ขายแถวโรงเรียนไง ป้ากาแฟเย็นถุงนึงเอาแบบเข้มๆหวานๆหน่อยนะ แต่พอโตขึ้นมาสักหน่อยเริ่มเข้าคาเฟ่ครั้งแรก เจอโอ้โห อเมริกาโน่ ลาเต้ คาปูชิโน่ มอคค่า อะไรกันล่ะเนี่ย แต่โชคดีใช่ไหมครับที่ว่าในร้านกาแฟมีบาริสต้ามาคอยช่วยเหลือเรา เราอยากรู้เราก็ถามเขาได้เลย ยกตัวอย่างประธานเหมียวเองอะเดินเข้าร้านช่วงนั้นแบบ cold brew เพิ่งมาเป็นกระแสในต่างประเทศใหม่ๆ แล้วบังเอิญเข้าไปร้านหนึ่งเขาเอามาขายเว้ย เข้าไปเจอป้ายโปรโมตตัวใหม่ เอ้า งงดิ cold brew คืออะไร แต่พอเราถามอ่ะเขาก็อธิบายค่อนข้างดีนะ แบบว่ากาแฟสกัดเย็นนู่นนี่นั่นมันต่างจากกาแฟแบบน้ำร้อนยังไงบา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 แต่เราไม่พูดถึงตรงนั้นเดี๋ยวมันจะยาว ประเด็นของเรื่องก็คือ InnovestX เขาเห็นว่าเรื่องกองทุนลดหย่อนภาษีอ่ะบางครั้งมันอาจจะเข้าใจยากเหมือนเราซื้อกาแฟนี่แหละ เลยอยากจะให้มันง่ายขึ้นสำหรับทุกคน และคนไทยอ่ะนิยมแชทผ่านแอปไหนมากที่สุด มันก็คือแอป Line ใช่ปะเขาก็เลยทำระบบขึ้นมาเลย แค่เราแอดไลน์ไป แล้วถามเรื่องกองทุนลดหย่อนภาษีกับเขาได้โดยตรง คือเขาเอาคนจริงๆเลยนะครับ คนที่มีความรู้เรื่องการลดหย่อนภาษี ย้ำนะว่าคนไม่ใช่แชทบอทไม่ใช่ AI ที่หลายเจ้าฮิตกัน แต่พอแบบใช้งานจริงๆ แล้วแบบมันเออเอออ่องอ่องตอบไม่ค่อยตรงคำถามถาม หรือเราถามไม่ตรงคำตอบอะไรทำนองนั้น แต่ Line Official Account ของเขาอ่ะจะมีคนมาคอยนั่งแบบตอบข้อสงสัยเรา ให้อารมณ์เหมือนเป็นคาเฟ่แห่งการลดหย่อนภาษีเขาว่าอย่างนี้ ที่เราเข้าไปชิลไปนั่งถามกันได้ นอกจากเขาจะมีเจ้าหน้าที่แบบคนจริงๆแล้ว ย้ำว่าไม่ใช่แชทบอทหรือว่า AI มาอธิบายนะครับ เป็นเหมือนบาริสต้ามาคอยช่วยตอบเรา เขายังทำธีมกองทุนต่างๆของเขาให้มันดูเหมือนเราไปสั่งกาแฟด้วยอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เช่นบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยผมรับความเสี่ยงได้น้อยอ่ะทำใจไม่ได้แบบกับความหวือหวาขึ้นขึ้นลงลงอะไรแบบรถไฟเหาะเนี่ย เขาก็แนะนำมาเลย อ่ะ เอานี่ไงไอซ์ลาเต้ไหม แผนการลงทุนที่มีกองทุนตราสารหนี้ 85%เลย อีก 10%ก็เป็นหุ้นจากรอบโลก และอีก 5%ก็เป็นหุ้นไทยขนาดเล็กที่มีโอกาสเติบโต มันก็จะออกมาเป็นแผนการลงทุนที่มีหน้าตาประมาณนี้ หรือถ้าบางคนบอกว่าแบบว่าขอเข้มๆ ผมรับความเสี่ยงได้สูงมาก พร้อมเข้ามาให้หมดเลย ชอบการลงทุนที่มีโอกาสเติบโตสูง มีโอกาสผลตอบแทนสูง แม้มันจะผันผวนหนักเสี่ยงสูง ผมก็รับไหว
บาริสต้าบอก งั้นนี่เลย เอสเปรสโซ่เข้มๆ dark dark ช็อตเดียวอยู่ เขาก็จัดมาให้เลย ตราสารหนี้แค่ 30%และหุ้นอีก 70%ซึ่งก็แบ่งเป็นหุ้นเติบโตทั่วโลก 55%อีก 10%เป็นหุ้นอินโนเวชันหุ้นเทคโนโลยี อีก 5%รับหนี้ไปเลย กองทุนเวียดนาม ประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตเร็ว แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่
ตัวอย่างที่ยกมานะครับก็คือความแตกต่างของแผนการลงทุนแต่ละแบบแต่ละเมนูที่ InnovestX อ่ะเขาบอกว่าจะเป็นบาริสต้าคอยแนะนำให้เหมาะกับทุกคนแต่ละคนเอง ซึ่งย้ำว่าไม่ใช่แชทบอทเราจะได้คุยกับทีมงานจริงๆที่เข้ามาแนะนำเราจริงๆ และไม่มีค่าใช้จ่าย คือต่อให้เราคุยกับเขาเราไม่ซื้อเขาก็ไม่ว่า ถึงเขาจะอยากให้เราซื้อกับเขาก็ตามเถอะ <laughs> แต่ทีเนี้ยคือพอเราปรึกษาเขาแล้วอ่ะเขาให้คำแนะนำเราฟรีๆอ่ะถ้าเราอยากจะใช้แอปเขามันก็ง่ายตรงที่เราสามารถซื้อกองทุนต่างๆได้ในแอป InnovestX ของเขานี่แหละ เพราะว่าในแอปเขาก็มีกองทุนลดหย่อนภาษี 19 บลจรวมไว้ในแอปเรียบร้อยแล้ว คือไม่ต้องไปโหลดใหม่ ไม่ต้องไปซื้อแยกที่ธนาคารต่างๆ ไม่ต้องเซ็นเอกสารอะไรมากมาย เพราะเข้าแอปเดียวก็ซื้อได้หมดแทบทุกกองทุน ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่ม ย้ำว่ามีค่าธรรมเนียมเท่ากับที่ธนาคารโดยตรงเลย และเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษออกมาเป็นระยะด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมไม่ใช่ว่าประธานเหมียวมาพูดให้กับ InnovestX แล้วจะอยากให้ทุกคนมาซื้อรัวๆนะซื้อกองทุนจากแอปเขาตุ้มเดียวเลยนะเขาบอกไม่จำเป็น เพราะเขาและประธานเหมียวมีมุมมองที่คล้ายกันตรงนี้ครับคือเรื่องของการลงทุนอ่ะ มันค่อนข้างไกลตัวคนเพราะมันค่อนข้างเข้าใจยาก แต่ถ้าเราทำให้มันเข้าใจง่ายๆคนไทยก็จะเข้าใจและเข้าถึงมันมากขึ้น มันไม่ได้จำเป็นว่าต้องไปซื้อกับเขาเท่านั้นเพราะเดี๋ยวพอคนสนใจมากขึ้นจากสมมุติตอนแรกคนอยากซื้อสัก10,000 คนนะเพิ่มเป็น 50,000 คนเดี๋ยวลูกค้าเขาก็มากขึ้นตามไปเองคอนเซปต์ของเขามันค่อนข้างง่ายๆตรงเนี้ยแต่ที่เขาอยากให้คนเข้าใจคืออยากให้เข้าใจว่าการวางแผนลดหย่อนภาษีหรือซื้อกองทุนอะไรพวกเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำล่วงหน้าได้ตั้งแต่ต้นปี plan ไว้เลยว่าแบ่งเงินเท่าไหร่ซื้อเดือนละกี่บาท สมมุติอ่ะต้องซื้อทั้งปี 200,000 บาทก็แบ่งเงินไว้เลยเราเป็นคนทำงานประจำมีเงินเดือนประจำใช่ไหมล่ะเดือนละประมาณ 16,600 บาทค่อยๆ DCA ไปเรื่อยๆ ต่อให้ตลาดหุ้นหรือราคากองทุนมันจะขึ้นมันจะลง เราก็ยังสบายใจได้และปล่อยให้เงินของเราค่อยๆสะสมความมั่งคั่งไปอย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปเพราะงั้นปีหน้าอย่าลืมวางแผนกันดีๆตั้งแต่ต้นปีทยอยซื้อสะสมกันไปนะไม่จำเป็นต้องมาตุ้มปลายปี แต่ถ้าปีนี้มันปลายปีแล้วทยอยซื้อไม่ทัน ก็ซัดตุ้มเดียวไปเลยโค้งสุดท้ายการลงทุนลดหย่อนภาษี อย่าลืมไปซื้อที่ InnovestX Tax Corner สะดวกง่ายครบจบคุ้มที่ InnovestX Tax Corner เท่านั้นแหละ